สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเออประสบการณ์ แนวคิดของผู้บริหารการศึกษาคนสำคัญท่านหนึ่งนะคะ ท่านอนุสรณ์ฟูเจริญค่ะ
ครับผม ท่านมีประสบการณ์ตรงเยอะมากนะครับ ทั้งอดีตผอเขตพื้นที่สุพรรณบุรีเขตหนึ่ง แล้วก็เป็นถึงอดีตรองเลขาธิการสพทด้วย
ใช่ค่ะ ท่านเป็นคนที่ขับเคลื่อนเรื่องการใช้เทคโนโลยีการศึกษาทางไกล หรือที่เราเรียกกันว่า ดี แอล ที วี เนี่ยแหละค่ะ อย่างจริงจังเลย
อืม จุดประสงค์หลักก็เพื่อแก้ปัญหาคุณภาพการศึกษา โดยเฉพาะในโรงเรียนขนาดเล็กที่มักจะมีปัญหาขาดแคลนครู
เนื้อหาที่เราคุยกันวันนี้ ส่วนใหญ่ก็มาจากการบรรยายของท่านอนุสรณ์เองเลยนะคะทำให้เราเห็นภาพชัดเจนมากว่าท่านไม่ได้แค่อยู่ส่วนกลางนะ
ใช่ครับ ท่านลงไปคลุกคลีกับปัญหาในพื้นที่จริง ๆ โดยเฉพาะปัญหาใหญ่เลยคือเรื่องขาดครู
ขาดครูแบบว่าทั้งครูไม่ครบชั้น แล้วก็ครูสอนไม่ตรงวุฒิด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ซึ่งมันกระทบคุณภาพการเรียนการสอนโดยตรงเลย
ค่ะ งั้นภารกิจของเราวันนี้ก็คือมาทำความเข้าใจเส้นทาง ความท้าทาย แล้วก็เอ่อวิธีแก้ปัญหาที่ท่านผลักดันนี่แหละค่ะ
ก็คือการนำ ดี แอล ที วี มาใช้อย่างเป็นระบบนั่นเอง
จากประสบการณ์เกือบ สิบ ปีของท่าน ท่านก็ยืนยันว่าเออวิธีนี้มันได้ผลจริงนะ
ครับ ตอนแรก ๆ ก็มีแนวคิดเรื่องยุบรวมโรงเรียนเล็ก ๆ นะ แต่ท่านอนุสรณ์ไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่กับการบังคับยุบ
อ๋อ ท่านมองว่าควรปล่อยให้เป็นไปตามกลไกธรรมชาติมากกว่า
ประมาณนั้นครับ ท่านก็เลยมองหาทางเลือกอื่น อย่างโรงเรียนสาขา หรือการควบรวมก็เคยลองทำดู
แต่ก็เจอปัญหาอีก
ใช่ครับ ปัญหาเรื่องการจัดการที่มันซับซ้อนขึ้น สุดท้าย ดี แอล ที วี ก็เลยดูเป็นคำตอบที่แบบว่าลงตัวที่สุดในบริบทตอนนั้นสำหรับแก้ปัญหาขาดครู
มีจุดหนึ่งที่น่าสนใจมากเลย คือวิธีการทำงานของท่านที่เน้นข้อมูล เน้นการวิจัยมาก
ใช่เลยครับ ไม่ใช่แค่คิดแล้วทำเลย ตอนอยู่สุพรรณเขตหนึ่งเนี่ย ท่านลงทุนทำวิจัยเปรียบเทียบประสิทธิภาพ สาม แนวทางเลยนะ
ๆ สามแนวทางมีอะไรบ้างคะ
ก็มี ดี แอล ที วี ผ่านดาวเทียม การใช้ ดี วี ดี ที่บันทึกรายการจาก ดี แอล ที วี นะครับ แล้วก็ e-learning ผ่านอินเทอร์เน็ต
อ๋อ เปรียบเทียบกันเลยสำหรับโรงเรียนขนาดต่างๆ ด้วย
ครับ และผลวิจัยตอนนั้นก็ค่อนข้างชัดเจนนะสำหรับโรงเรียนขนาดเล็ก แปดสิบเอ็ด แห่งในเขตหนึ่งสุพรรณเนี่ย การใช้ ดี แอล ที วี หรือ ดี วี ดี ให้ผลดีที่สุด
ท่านก็เลยตัดสินใจเดินหน้าเต็มที่กับสองแนวทางนี้เลย
ครับผม มีการสื่อสารที่ชัดเจนกับผอโรงเรียนเลยนะว่า ถ้ามีแนวทางอื่นที่ดีกว่า ก็ลองได้ แต่
แต่
แต่พอสิ้นปีการศึกษา ผลสอบ เอ็น ที ต้องไม่ต่ำกว่ากลุ่มที่ใช้ ดี แอล ที วี หรือ ดี วี ดี อย่างมีนัยสำคัญนะ ไม่งั้นท่านก็จำเป็นต้องใช้อำนาจบริหารจัดการ
โห ก็เป็นการตัดสินใจที่ต้องใช้ทั้งข้อมูลและความเชื่อมั่นสูงมากเลยนะคะ
แน่นอนครับ และผลลัพธ์มันก็ออกมาสนับสนุนแนวทางนี้จริง ๆ
ตอนที่ขยายผล ดี แอล ที วี ไปทั่วประเทศประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน โรงเรียนในปี ห้าเจ็ด ผล โอเน็ต เป็นยังไงบ้างคะ
ผลสัมฤทธิ์ โอเน็ต ของโรงเรียนกลุ่มนี้สูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ เกือบเกือบสามใน สี่ทำคะแนนได้ดีกว่าค่าเฉลี่ยของประเทศ หรือบางทีดีกว่าโรงเรียนขนาดกลางบางแห่งด้วยซ้ำไป
สุดยอดเลยค่ะ
ถูกต้องครับ แต่นี่แหละคือหัวใจสำคัญที่ท่านอนุสรณ์ย้ำตลอดเวลา คือต้องใช้ให้ถูก ใช้ให้เป็น
ไม่ใช่แค่มีทีวี มีอุปกรณ์ในห้องเรียนแล้วจะสำเร็จได้เอง
ใช่ครับ ท่านมองว่า ดี แอล ที วี มันเข้าไปช่วยแก้ปมปัญหาพื้นฐาน สาม อย่างที่โรงเรียนส่วนใหญ่เจอ
มีอะไรบ้างคะสามอย่างนั้น
หนึ่ง คือ การมีแผนการสอนและก็สื่อที่ดี สอง คือ การมีครูที่เชี่ยวชาญ ตรงวิชาเอกมาสอนจริง ๆ และ สาม คือทำให้นักเรียนได้เรียนครบหลักสูตรเต็มเวลา
อ๋อ ซึ่งระบบ ดี แอล ที วี มันตอบโจทย์ทั้ง สาม ข้อนี้ได้เลย
ครับ เพราะมีครูต้นทางที่เก่ง เตรียมการสอนมาอย่างดี มีสื่อพร้อมจากส่วนกลาง
ทำให้นักเรียนปลายทางไม่ว่าจะอยู่ไกลแค่ไหน ก็เหมือนได้เรียนกับครูเก่งๆ ครบทุกวิชาทุกชั่วโมงเลย
ใช่ครับ และนี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญที่สุดที่ทำให้ ดี แอล ที วี มันต่างจากการให้เด็กดูทีวีเฉย
คืออะไรคะจุดเปลี่ยนนั้น
ๆ คือบทบาทของครูปลายทางครับ ครูในห้องเรียนจริง ๆ นั่นแหละ
อ๋อ ท่านอนุสรณ์ถึงกับตกผลึกออกมาเป็น สี่ ข้อพื้นฐานในการจัดการห้องเรียน ดี แอล ที วี เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ไม่ใช่แค่คำแนะนำนะ แต่เป็นปัจจัยชี้ขาดความสำเร็จเลย ข้อแรกคือ ห้องเรียนต้องสะอาด เป็นระเบียบ เอื้อต่อการเรียนรู้
ค่ะ ข้อ สอง การจัดวางทีวีที่นั่งนักเรียนต้องเหมาะสม ไม่ไกล ไม่ไกล มีมีแสงสะท้อน
ถูกต้องครับ ข้อ สาม นี่สำคัญมาก คือครูปลายทางต้องกำกับดูแล กระตุ้นช่วยเหลือให้นักเรียนทำกิจกรรมตามครูต้นทางให้ได้
ทำให้เด็กรู้สึกมีส่วนร่วมเชื่อมโยงกับครูในจอ
ใช่ครับ แล้วก็ข้อ สี่ คือนักเรียนต้องมีส่วนร่วมจริง ๆ ถ้าทำข้อ สาม ไม่ได้ ข้อ สี่ ก็แทบไม่เกิดผล
เข้าใจเลยค่ะ พอครูปลายทางทำหน้าที่เหมือนเป็น facilitator คอยกำกับดูแลใกล้ชิด ไม่ใช่แค่เปิดทีวีทิ้งไว้ เด็กก็มีสมาธิ มีวินัยมากขึ้น
ถูกต้องครับ ครูเองก็มีเวลาไปโฟกัสที่การสังเกตพฤติกรรมเด็ก ช่วยเหลือคนที่ตามไม่ทัน หรือต่อยอดกิจกรรมได้ เพราะภาระเตรียมเนื้อหาหลักมันลดลงไปเยอะ
อืม นอกจากการจัดการในห้องเรียนแล้ว การขับเคลื่อนจากระดับบริหารก็สำคัญไม่แพ้กันนะคะ
แน่นอนครับ ท่านอนุสรณ์ก็ให้แนวทางไว้ หก ข้อสำหรับผู้บริหารทั้งโรงเรียน ทั้งเขตพื้นที่เลย
ตั้งแต่การวางแผนจัดหาทรัพยากร
การนิเทศติดตาม
ใช่ครับ การนิเทศก็เน้นช่วยเหลือแนะนำไม่ใช่จับผิด แล้วก็ต้องสร้างความเข้าใจให้ครูเห็นประโยชน์ด้วย แต่ท่านก็ยอมรับว่าช่วงหลังๆ การนำ ดี แอล ที วี ไปใช้ อาจจะดูแผ่วๆลงไปบ้างเหมือนกัน
ครับ ส่วนหนึ่งอาจจะมาจากการเปลี่ยนแปลงบุคลากรทางผู้บริหาร ครูรุ่นใหม่ๆ ที่อาจจะยังไม่เข้าใจหลักการ หรือขาดการอบรมที่เข้มข้นเหมือนช่วงแรก
ทำให้การนำไปใช้มันไม่เกิดประสิทธิภาพเท่าที่ควร ซึ่งก็น่าคิด น่าทบทวนกันต่อไปนะคะ
ๆ ครับผม
สรุปจากการคุยกันวันนี้นะคะ เราก็ได้เห็นภาพชัดขึ้นมาก จากประสบการณ์ของท่านอนุสรณ์ฟูเจริญ ถึงแนวทางการทำงานที่อิงข้อมูลจริงจัง
ครับ แล้วก็เห็นศักยภาพของ ดี แอล ที วี ที่พิสูจน์แล้วว่าช่วยแก้ปัญหาขาดครู แล้วก็ยกระดับคุณภาพการศึกษาได้จริง
แต่ต้องเน้นว่าหากใช้อย่างถูกวิธีนะคะ โดยมีหัวใจสำคัญคือการบริหารจัดการห้องเรียนปลายทางอย่างเข้มแข็ง แล้วก็บทบาทของครูในพื้นที่เอง
ๆ รวมถึงภาวะผู้นำที่ต้องขับเคลื่อนทั้งระบบด้วยครับ ตั้งแต่โรงเรียนไปจนถึงเขตพื้นที่ครับ
ค่ะ ทีนี้สิ่งที่น่าชวนคิดต่อนะคะ ก็คือในยุคที่เทคโนโลยีดิจิทัลมันก้าวหน้าไปมากขนาดนี้แล้วเนี่ย
อืม ครับ
ความท้าทายพื้นฐานอย่างเรื่องการประกันคุณภาพการสอน การสร้างความเท่าเทียมในการเข้าถึง หรือการนำเทคโนโลยีมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดในโรงเรียน โดยเฉพาะที่ห่างไกลมากๆ
ปัญหาเหล่านี้มันได้รับการแก้ไขอย่างยั่งยืนแล้วหรือยัง และบทเรียนจากยุคบุกเบิก ดี แอล ที วี ที่ท่านอนุสรณ์วางรากฐานไว้เนี่ย จะสามารถนำมาปรับใช้อะไรกับกลยุทธ์การพัฒนาการศึกษาในปัจจุบันได้บ้าง อันนี้น่าคิดต่อครับ